สวัสดีครับ พบกับ ไอดูโฟร์ไอเดีย อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป Unbox นะครับ แกะกล่องเครื่องตัดสติกเกอร์ Cameo เวอร์ชันห้า มีอะไรบ้างในกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แกะกันเลย เปิดมาครับ ก็จะเจอตัว Roll Feeder นะครับ ต่อไปนะครับ มีอะแดปเตอร์ มีปลั๊กไฟ และมีตัวใบมีดอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ ต่อไปจะเป็นแผ่นรองตัดนะครับ ขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะครับ ไปจะเป็นตัวเครื่องหน้าตาสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นฝาสไลด์เปิดปิดแบบระบบ Smooth Opening นะครับ หน้าจอนะครับเป็น แอล อี ดี แบบสัมผัสสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ช่องใส่ใบมีดแบบสองหัวนะครับ ลูกกลิ้งหนีบแบบปรับเองได้นะครับ ต้องยกขึ้นแบบนี้และปรับได้เลยครับสำหรับพอร์ตของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี และตรงนี้จะเชื่อมต่ออะแดปเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยงตัวเครื่อง Roll Feeder นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตัดกระดาษยกขึ้นมา สามารถรูดตัดกระดาษได้แบบนี้ ตรงนี้จะเป็นแท่นวาง roll นะครับ เลื่อนออก วิธีใส่ roll feeder นะครับ จะต้องแกะด้านล่างเครื่องก่อนนะครับ จะมีฝาปิดที่ปลดล็อกตรงนี้ สองด้านนะครับ แล้วแกะออกมาได้เลย แล้วก็จะเจอล็อกที่เข้ากับตัว roll นะครับ ให้วางตัว roll ลงแบบนี้ครับ ทับที่ roll ไปจะเข้าล็อกแบบนี้พอดีใบมีดที่มากับเครื่องนะครับ วิธีการใส่ใบมีดนะครับ ให้ใส่ในล็อกที่หนึ่งเสียบลงไปนะครับ แล้วก็กดล็อก แผ่นรองตัดนะครับ ขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะมีลูกศรสำหรับเข้าไปที่เครื่องนะครับ ด้านซ้ายมือให้ชิดตรงนี้ เมื่อใช้งานเครื่องก็จะฟีดเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีอะแดปเตอร์หนึ่งชิ้น ตัวปลั๊กมีสองเส้นนะครับ สำรองหนึ่งเส้น การเสียบปลั๊กนะครับ ต้องต่อที่อะแดปเตอร์ก่อนนะครับ แล้วเอาด้านนี้ไปเสียบกับตัวเครื่องนะครับ